ลูกหมูสองตัวหลงทางเดินไปกลางป่าดอนแสนหิวและเหนื่อยอ่อนไม่ได้นอนไม่ได้กินพบแตงเล็กๆหนึ่งใบ จะแบ่งอย่างไรกันดีลองคิดกันหลายทีก็ไม่ดีเหมือนดังใจ พอเห็นลิงเดินมาลิงจ้าช่วยเราทีเจ้าลิงยิ้มยินดีมาสิฉันช่วยปันจึงแบ่งแตงเป็นสองอันอันหนึ่งเล็กอันหนึ่งใหญ่ ลูกหมูบอกไม่เท่ากันให้ปันอันใหญ่อีกคนฝ่ายลิงก็แสนกลกัดเสียจนเล็กกว่าอีกอันเจ้าลิงกินไปกินมาจนกว่าจะเหลือเท่ากันกว่าลูกหมูจะรู้ทันเหลือสองอันชิ้นเล็กนิดเดียววันนี้นิทานคำกลอนเขาสอนถึงเรื่องอะไร เด็กๆคิดว่าอย่างไร ในเรื่องความสามัคคีช่วยเหลือและเอื้ออารีมีผลดีหรือไม่เอ่ย